สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับวันนี้ลุงเอ็กจะมานำเสนอเมนู นี่ครับง่ายๆครับผม หมูย่างน้ำตกนะครับวันนี้ รับรองว่ารสชาติอร่อยเจ้มจนครับผม ก่อนอื่นก็มาหมักเลยนะครับดูเลยครับวิธีหมักง่ายๆครับผมใครก็ทำได้นะครับ หอยน้ำมันลงไปครับโอ้ยไม่ใช่น้ำมันหอยครับผม ใส่ลงไปพอประมาณครับผม ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับผมไม่ต้องเค็มมากนะครับกะเอานะครับไม่ได้ตวงให้ดูนะครับนิดๆหน่อยๆครับผม ให้พอมีรสชาติเค็มนิดๆนะครับเดี๋ยวเวลาเรา จะไปทำยำนะครับยำน้ำตกนะครับหมูย่างน้ำตก ทำเหมือนลาบนะครับใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่นหอมๆครับผมนี่ครับอันนี้เป็นซอสแม็กกี้ครับนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วครับผม ตามด้วยของแซ่บของนัวครับผมไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับใส่เล็กน้อยครับผม แค่นี้แหละครับแล้วก็ทำการขยำหมักทิ้งไว้สัก 20-30 นาทีแล้วค่อยไปย่างนะครับง่ายๆครับผม หนึ่งข้าวฮ้อนๆพี่น้อง สุดยอดมือเนี่ย
ใครจะเอานะครั้งที่สองค่ะ
ขายอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาเสียงเปิดค่ะไอ้บลูทูธอยู่ในบ้านคนเดียวนะ
ผมอ่ะ
เออ ใครจะรับอะไรคะมีลูกค้ารับแล้ว
มาย่างกันเลยครับ
เพราะว่ามันไม่เสียที่ผมไงเข้าใจไหมคุณใช้ในเนี้ย
นี่ครับ เตาถ่านครับผมวันนี้ย่างเตาถ่านหอมๆครับผม
ผมจะไปเขามาแนะนำว่าคุณจะไปคืนนะ ถ้าไปคืนมันไม่เสียแต่มันไม่เหมือนเดิมต้องคอยเคาะ
เพราะว่าหนูทำเองไม่เคยผิดหรอกนอกจากเวลาเขานั่นแหละ
หรือจะเอาอันละ135ก็มี แต่อยู่ที่สองข้างก็พังเหมือนเดิม หอเป็น2,500ไม่ต้องหอ6,000
ย่างเตาถ่านพี่น้อง
เอาค่าถูกเลย
ใส่ขี้เถ้าโปะไว้ไม่ให้ไฟลุกนะครับโอ้โห สีสันพี่น้อง
ไม่เกี่ยว งั้นก็ไม่ต้องเรียนแล้วลูกไม่ต้องเรียนแล้วพ่อแม่จะไม่ต้องเรียน
หอมมากโอ้โห
บอกว่าถ้าพวกมึงเรียนแล้วกูอดข้าวหรือกูอด
ย่างจิ้มแจ่วก็อร่อยนะครับเนี่ยแต่ในวันนี้จะทำยำน้ำตกนะครับ นี่ครับต้องคอยดูนะครับเพราะว่าไฟจะลุกเพราะมันมีมันเป็นหมูติดมันนะครับ โอ้โห หอมครับผม ต้องคอยย่างกลับไปกลับมาใจเย็นครับผมไม่เอาสุกมากนะครับเอาเป็นน้ำตกนะครับ ผักเครื่องเคียงเราก็กำลังเตรียมนะครับมีหอมแดงครับผม มีต้นหอมผักชีนะครับแล้วก็ผักชีใบยาวผมมีใบมะกรูดซอย แล้วก็พริกขี้หนูซอยครับผม
ถ้าแกมาเห็นไหมสปริงเห็นไหม
สีสันพี่น้องสุดยอด
มาติดอะไรแล้วก็ จะเรียงเป็น มันแกะไม่ได้หรอก
ต้องคอยกลับไปกลับมานะครับนี่ครับย่างใจเย็นๆครับผม
ต้องยกทั้งอันเลยแต่ที่นี่มันติดขาแค่นี้แหละ
หมูนี่หนานะครับ แต่เราจะไม่เอาสุกมากครับผม จะเป็นน้ำตกนะครับ
อย่างนี้จะเป็นเฟืองใหญ่นะเฟือง
รับรองว่ารสชาติเจ้มจนอีกแล้วครับท่านโอ้โห
จริงๆแล้วมันคมนิดเดียว
พูดแล้วก็หิวข้าวนึ่งข้าวเหนียวใหม่ๆด้วยครับผม
มันก็ยืด ไงยืดเต็มเลย เรียกว่ามันไม่มีแรงจับแล้ว
น่าจะได้แล้วครับ ลุงแองเฉือนดูแล้วครับผมข้างในสุกแล้ว แมวสุกมากเท่าไหร่ครับผม น่าจะได้แล้วครับผม
ข้างหน้า
นี่แค่2ชิ้นนะครับครึ่งโลนะครับเนี่ยหมูเนี่ยขึ้นมาครึ่งโลเดี๋ยวดูว่าจะยำน้ำตกออกมาได้เยอะขนาดไหนครับแต่ที่แน่ๆว่ามัน โอ้โหนานๆจะมีเวลาทำนะครับเมนูนี้ครับผมมันอร่อยครับผม ข้าวเหนียวนึ่งเองนะครับนึ่งใหม่ๆด้วยโอ้โหจำเบะจำเบะ โอ้โหพี่น้องเอ้ยรับรองว่ารสชาติเจ้มจนแน่นอนครับผมไปยำกันเลยครับ กำลังฉ่ำเลยพี่น้องพอดีพอดีพอดีเป๊ะ ปื๊ด หอม กำลังนุ่มพอดีเลยครับผมอุ้ย มีดบุคมพี่น้องเดี๋ยวหั่นมือกัน โอ้โห ปติโถ สวยงามครับ เนื้อขาวจั๊วะ หน้าเจี๊ยะ ถ้าเป็นสาวๆก็อวบอันครับผมเนี่ย โอ้โห อันนี้ลุงแอ๊กใช้ หมู เนื้อแดงนะครับมันจะมีมันติดนะครับมันติดรอบเลย ใช้แทน คอหมูย่างหรือหมูสามชั้นได้นะครับแล้วก็ราคาถูกกว่านะครับ ที่สำคัญมันอร่อยครับผมดูครับดูเส้นเนื้อครับผม โอ้โหสวยงามครับผม นี่ครับ เป็นเส้นๆนะครับเนื้อ ไม่ใช่เนื้อนะครับหมูพูดผิดเป็นเส้นนะครับแต่ลุงแอ๊กไม่ได้เซ็นนะครับเมื่อเช้าลุงแอ๊กซื้อสดนะครับนี่ฮะสวยมากครับผมเสร็จแล้วก็นี่ครับลงกระมังยำครับผม ถ้าทำย่างจิ้มนี่ น้ำพริกป่นนะครับใส่มะขามเปียกนี่สุดยอดเลยครับผมเนี่ย เหลือชิ้นหนึ่งครับผมยังไม่ได้หั่นตอนนี้ขออนุญาตใช้มือนะครับทำกินเองครับผม คือหิวข้าวแล้วผมไม่ไหวแล้วหั่น โอเคครับเดี๋ยวจะชิ้นหนึ่ง หั่นออกมานี่ย่างใหม่ๆครับผมรับรองว่ามันอร่อยครับผม ของแซ่บของนัวลงไปครับผม บ่มักก็บ่ต้องใส่บ่ใส่บ่แซ่บเชื่อรสผม ใส่หลายแซ่บหลายครับผมใส่ลงไป ตามด้วยนี่ครับ ข้าวคั่วคั่วเองนะครับต้องคั่วใหม่ๆนะครับมันถึงจะหอมครับผมใส่ลงไป ยำน้ำตกหมูย่างใหม่ๆใส่ลงไปครับผม ใส่หลายๆแซ่บครับผม เสร็จแล้วตามด้วยนี่ครับผมพริกป่นนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับเผ็ดมากเผ็ดน้อยประมาณนี้ครับผม เสร็จแล้วครับตามด้วยน้ำปลานะครับ อย่าเพิ่งเค็มมากครับไม่เค็มเราเติมได้ผมใส่ลงไป เสร็จแล้วครับผมตามด้วยมะนาวครับผม มะนาวนี่หั่นไว้เรียบร้อยมะนาวสดนะครับมันถึงจะแซ่บนะครับ บีบ ลงไปครับผม แล้วแต่ความชอบนะครับเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะครับแต่ถ้าคนอีสานนี่เขา จะไม่เปรี้ยวมากนะครับ ถ้าคนภาคกลางบางคนก็กินเปรี้ยวมากเผ็ดมาก แล้วแต่นะครับ คนเรากินไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ลุงแอ๊กทำกินข้าวนะครับ ข้าวเหนียวนึ่งเรียบร้อยใส่ไปประมาณนี้ครับผม เรียบร้อยครับผมตามด้วยนี่นะครับ พริกแกวสดที่เราหั่นไว้เติมสีสันและก็ความจัดจ้านครับผมพร้อมใบมะกรูดนะครับใส่ลงไปครับผม หอมผักชีเพิ่งใส่ครับเราต้องคนก่อนครับผมเพื่อชิมรสชาติให้มัน ได้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการโคเลโคเลหรือคลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม โอ้ยหอมหลายพี่น้องเอ้ยหอมบักนาวสดๆ หมูย่างใหม่ๆครับผม รสชาติได้แล้วครับผมนี่ครับแล้วก็ใส่ หอมแดงซอยครับเราซอยไว้ใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วครับผมต้นหอมผักชีนะครับผักชีใบเลื่อยครับผมใส่ลงไปครับ พอประมาณนะครับอันนี้ลุงแอ๊กหั่นไว้เยอะ พี่น้องเลย มาเด้อมาเด้อแซ่บๆเหมือนกันนะครับผม ทำตามลุงแอ๊กพาแซ่บได้นะครับเมนูง่ายๆครับผม ช่วงนี้หมูก็ไม่ค่อยแพงครับผม กินได้ครับ ข้าวสวยข้าวเหนียวร้อนๆครับผม สุดยอดครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ตักเฉิบพร้อมเฉิบครับผม ยำน้ำตกหมูย่างนะครับ หรือหมูย่างน้ำตกครับผม มาเด้อมาเด้อครับผมแซ่บๆน้ำกันครับผม ทำไม่ยากนะครับเมนูนี้อร่อยมากมายมหาศาลนะครับผม มาเด้อครับเด้อแซ่บๆน้ำกันครับผม เมนูง่ายๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเอ็กพาแซ่บด้วยนะครับฝากช่องน้อยๆด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ลุงเอ็กก็สู้ชีวิตทำมาหากินทุกอย่างนะครับพี่ๆน้องๆตัดหญ้าบ้างขายยำบ้างนะครับทำกับข้าวกินบ้าง มีอะไรก็ถ่ายก็ลงให้พี่ๆน้องๆดูนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เมตตาลุงเอ็กพาแซ่บนะครับ คลิปนี้ ไม่รู้จะได้กินให้ดูหรือเปล่าแต่ว่าลุงเอ็กว่าจะจี่ข้าวจี่สักหน่อยนะครับเพราะว่าถ่านมันเหลือแล้วก็ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆนะครับ ก็รอดูนะครับว่าจะจี่ไหมครับผมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เช่นเคยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผม